คอรัสได้มีโอกาสขับร้องเพลงนี้เรื่อยมา เรียกได้ว่าไม่มีสมาชิกคนไหนไม่รู้จัก ดังนั้นการแสดงในครั้งนี้ครับ ความพิเศษก็คือจะมีศิษย์เก่าของสวนพลูคอรัสมาร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกัน ซึ่งพวกเขาได้มาพร้อมณเวทีแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ความพิเศษยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ บุคคลสำคัญที่สุดของคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลู ผู้ที่เป็นพลังผลักดันให้กำเนิด ให้พลัง ให้แรงบันดาลใจ และให้การสนับสนุนในทุกๆเรื่อง บุคคลที่เป็นที่รักของสมาชิกทุกคน เป็นแม่ให้กับสวนพลูคอรัส ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครูดุษฎีพนมยงค์ศิลปินแห่งชาติที่จะมาร่วมแสดงเพลงคนดีมีค่ากับพวกเราครับ
รู้ทุกข์ รู้ธรรม รักถิ่น เสียสละ เพื่อแผ่นดินไว้ชื่อลือไทย กล้าหาญแม้ทางมีอุปสรรคเพียงใด ไม่เคยท้อเลย ไม่เคยท้อใจ ยังมั่นคงดังฟ้าเฉิดฉายดวงตะวัน
ใครคือคนดีมีค่า อาจแค่คนธรรมดาฟ้าส่ง เมื่อเกิดบรรเจิดบรรจง ยืนยงเพราะคุณความดี
ใครคือคนดีคนนั้น สร้างสรรค์พิทักษ์ศักดิ์ศรี เพื่อประชาชีพพร้อมยอมพลี รักเสรีพร้อมสู้กู้ไทย
ใจไม่เคยจะหวั่นไหวคลอ มือไม่เคยจะอ่อนล้าลง ตามองไปสู่จุดหมายตรง มุ่งดำร สู่ประชาธิปไตย เทิดไทยนี้ ในดวงใจ หัวใจไทย สามัคคี ในหัวใจ ในสมองสองแขนนำความดี เพื่อแผ่นดินถิ่นนี้ธำรงสมนามไทย
รู้ทุกข์ รู้ธรรมรักถิ่นเสียสละ เพื่อแผ่นดินไว้ชื่อลือไทย กล้าหาญแม้ทางมีอุปสรรคเพียงไหน ไม่เคยท้อใจ
ไม่เคยท้อใจ
ไม่เคยท้อเลย
ไม่เคยท้อเลย
ยังมั่นคง ดังฟ้าเชิดฉาย ดวงตะวัน
ใจไม่เคยจะหวั่นไหวคลอ มือไม่เคยจะอ่อนล้าลง ตามองไปสู่จุดหมายตรง มุ่งดำรงสู่ประชาธิปไตย เทิดไทยนี้ ในดวงใจ หัวใจไทย ปรารถนาไทยให้รัก สามัคคี ในหัวใจ ในสมองสองแขนนำความดี เพื่อแผ่นดินถิ่นนี้ธำรงสมนามไทย นี่คือคนดีมีค่า ปรารถนานำไทยรุ่งเรืองสมดังจริง สมจริงด้วยสมองสองแขนเพื่อแผ่นดิน ฝากความดีพร้อมพลีชีวิตเพื่อเมืองไทย นี่คือคนดีมีค่า ปรารถนานำไทยรุ่งเรืองสมดังจริง สมจริงด้วยสมองสองแขนเพื่อแผ่นดิน ฝากความดีพร้อมพลีชีวิตเพื่อเมืองไทย ฝากความดีพร้อมพลีชีวิต เพื่
ครับและลำดับต่อไปครับ เพื่อเป็นเกียรติให้กับ